ครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการล้างนะครับพญานาคเราทำเสร็จไปหนึ่งตัวก็จะล้างกรดเกลือครับ ซึ่งก็จะทำให้เป็นความสะอาดครับ นี่ครับเราก็ตั้งนั่งร้านแล้วนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำกรดนะครับน้ำกรด ซึ่งก็จะทำการผสมน้ำครับผสมน้ำฉุนเลยครับ อันตรายตัวนี้ครับ เราจะผสมน้ำกรด1ส่วนนะครับกับน้ำเปล่าอีก5ส่วนครับเพื่อที่จะไปล้างตัวพญานาคครับ นี่ครับเวลาเทเขาก็จะฟองมีควันขึ้นเลยครับ ก็มันมีความฉุนครับน้ำกรดจริงๆนี่แหละครับ ก็เรียกกัดกรดเกลือครับ ครับเวลาที่เราผสมน้ำเขาก็จะเจือจางนะครับความเป็นน้ำกรดของเขาก็จะจางลงนะครับเราก็จะใส่ขวดขึ้นไป เพื่อที่จะไปล้างครับตัวหน้าข้างบนนู้นเลยครับ ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนนะครับเราจะล้างน้ำกรดครับเราก็เทใส่อย่างนี้นะครับเอาเทจากข้างบนเลย ข้างบนเราขึ้นมาข้างบนได้ครับอันตรายหน่อยมันก็จะเป็นฟองครับเป็นฟอง เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะสะอาดนะครับพวกที่เป็นกรดเป็นด่างครับ ส่วนมากมันจะมีพวกกรดพวกด่างเวลาทาสีมันก็จะไม่คงที่ครับ ก็จะเป็นฟองนะครับเดี๋ยวเขาก็จะล้างพวกทรายพวกอะไรออกนะครับมาชมอีกทีก็ตอนที่มีความสะอาดแล้วนะครับ ตอนนี้กลางวันก็แดดร้อนครับวันนี้แดดร้อนอีกแล้วครับ ครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะครับยืนใกล้ไม่ได้เดี๋ยวจะกระเด็นใส่ครับ ครับเราจะเทใส่อย่างนี้เลยครับเขาจะไหลโชกลงเลยครับ เริ่มใสแล้วครับเริ่มใสแล้วข้างบนเราก็ล้างเสร็จแล้วครับ แต่ถ้าให้ดีก็ต้องล้าง2รอบนะครับแต่อันนี้ก็ รอบเดียวก็น่าจะใช้ได้แล้วครับ
ได้น้ำกรดเหลืออยู่แล้ว
เดี๋ยวล้างเสร็จเราก็จะทาสีครับทุกท่านครับ ก็ไล่ลงมาเรื่อยๆครับจากข้างบนก็จะ มาถึงข้างล่างเลยนะครับล้างทั้งตัวครับเป็นถึงหัว ค่อนข้างอันตรายหน่อยนะครับโดนตาไม่ได้ครับ ต้องใส่หน้ากากด้วยครับ ความสะอาดก็จะเกิดขึ้นแล้วครับล้างทรายที่เป็นเม็ดๆนะครับ ตรงไหนที่เป็นร่องเราก็จะขูดอีกทีครับ ตอนนี้เราก็ล้างหัวครับ หัวเขาก็จะสกปรกอยู่เดี๋ยวเราล้างเสร็จก็จะ ดูดีเลยครับ สีออกเลยครับ สีที่เป็นกรดนะครับ ที่กรดจากปูนจากที่เราทำก็คือ มันจะมีพวกดินน้ำมันดินพวกดินน้ำมันแล้วก็จำพวก น้ำมันเครื่องด้วยครับ ครับจากนั้นเราก็จะล้างด้วยน้ำเปล่าครับล้างเปล่าแล้วก็แปรงปัดๆนะครับตอนนี้ก็จะสะอาดแล้วครับ ก็เหลือปล่อยให้แห้งก็จะทาสีรองพื้นครับทาสีรองพื้น ก็มาชมตอนที่ล้างเสร็จนะครับ ว่าเราจะสะอาดขนาดไหนครับ ครับตอนนี้ก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วนะครับ มองเห็นรูปเห็นร่างแล้วครับ จากตัวที่เปื้อนๆก็จะมีความใสสะอาดขึ้นทาสีได้สะดวกแล้วครับ ตอนนี้ ตัวหลืบเสาครับ ครับ ตอนนี้เราก็ล้างเสร็จแล้วนะครับ มาดูความสะอาดว่าจะไปถึงไหนครับ นี่ครับ ตามรอกตามซอยตามตอกมันก็จะหลุดออกมานะครับ ก็จะเหลืออยู่เป็นที่เราตั้งใจไว้ครับ ครับก็ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมขอบคุณมากครับ